ข้อจำกัดของการกิน อย่างไรก็ตามข้อจำกัดของการกินก็ยังมีอยู่ สิ่งที่กระรอกไม่ควรกินมีดังนี้ หนึ่ง นมวัว หลายคนเข้าใจผิดอยากให้ลูกกระรอกโตไวๆโดยการให้นมวัว ในนมวัวนั้นมีแลคโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลประเภทหนึ่งที่ลูกกระรอกไม่สามารถย่อยได้ นอกจากกระรอกแล้วสัตว์ชนิดอื่นๆ ก็ไม่สามารถกินนมวัวได้ เช่นสุนัข พอกินเข้าไปแล้วระบบย่อยจะย่อยไม่ได้ ทำให้ท้องเสีย สอง มะนาว ถึงแม้ว่ากระรอกจะชื่นชอบผลไม้ แต่มะนาวไม่ใช่หนึ่งในคำตอบ เพราะมะนาวเป็นกรดอ่อนๆ ไม่ดีต่อกระเพาะเล็กๆของสัตว์ชนิดนี้ สาม นมข้นหวาน บางคนชอบคิดว่าถ้าให้สัตว์เลี้ยงทานของหวานบางทีสัตว์เลี้ยงอาจจะชอบก็ได้ แต่ผิดถนัด เนื่องจากในนมข้นหวานน้ำตาลเยอะมาก เมื่อกระรอกกินเข้าไปจะทำให้อ้วน ถ่ายยาก มีหนำซ้ำอุจจาระยังแข็งได้อีก สี่ เซเรแลก หลายคนคิดว่าเป็นอาหารเหลวกินง่าย แต่เซเรแลกสามารถทำให้กระรอกท้องอืดได้ ดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือพูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ